เดี๋ยวเดี๋ยว
เออช่วยหน่อยขอบใจมาก
เฮ้ย
ไอ้ไอ้
ใครช่วยใครกัน
เอา
เอา
หรอ
เอาเร็วเร็วไอ้โต้ง
เอาเอาเอาหยิบขึ้นมา
อุ้มอุ้มไปไปไปคนผีเร็ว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 
หยิบหยิบหยิบ
นี่
ช่วยกันอุ้มช่วยกันอุ้ม
เออมึงช่วยกูไม่กล้ากูกูอายคนวะ กูอายคน มึงจับสองขาดิไอ้เหี้ย
เอา มึงก็จับดีๆสิ มึงจับดีๆสิ
เดี๋ยว
เอามึงจับดีๆสิ
จังไร มึงจะยกขามาทำไมเล่า
พวกมึงนั่นแหละ
ก็กูจะหามเขาขึ้นมา
ช่วยเร็วๆ
นี่มึงช่วย
นี่มึงช่วยอุ้มก่อนเลย
เดี๋ยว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 คือตอนเนี้ยมันขึ้นมาแล้วกูใส่เสื้อผ้าได้ยังไง
ไอ้ไอ้โต้ง ยัง
ยัง
มึงต้องไปช่วยอีกคนนึง
เอาละ
ไอ้อายมึงช่วยอุ้มเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆไอ้ชักช้า
อุ้มเร็วเร็ว ยืนเลย
ไอ้ชักช้าไอ้เร็วๆแน่ๆเร็ว
เร็วไอ้โต้ง ไอ้โต้ง ฮะ กูลุกแล้ว
อะไรลูกอะไร
กูจะลุกแล้ว
เอา
ไอ้
เนี่ยลูกลูกเต้ากูก็มีกูต้องมาทำตัวแบบนี้เหรอ ฮะ
งานแสดง
ฮะ
การแสดง
งานแสดง
กูไม่แต่งขนาดนี้มันก็ไม่จ่ายตังกูมันขู่กูไอ้โน่อะ
เออ
แล้วมึงก็หลับสบายไง
มึงจะเล่นหรือเปล่า
โน่
ฮะ
โน่มึง
มึงจะเล่นไหม
ก็เล่นไงเล่นขึ้นมา
เออ
ขึ้นขึ้น
เอาเร็ว
ช่วยหน่อยจะยืนพูดอยู่ได้เอา
ไอ้ที่เขาหลับจริงหรือเปล่าเขาไม่มีองค์อาการเลยเลย
อันนี้เขาตลบหรือเขาตายแล้วเนี่ย เออเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ต้องขนาดนั้น อีนันตี้เดี๋ยวปั๊ม
ว้า เฮ้ย
ปั๊มหัวใจ
เอาหัวใจเดี๋ยวนี้
ดูดู
เอาหัวใจคนจมน้ำ
ชีพจร ต้องชีพจรชีพจร ชีพจร
เอาหัวใจก่อน
ดูตายหรือยังคุณนาย
อ่ะมึงฟังมึงฟัง
ฮะ
เฮ้ย
เป็นยังไง
ยังไม่ตาย
ทำไมเอ้า
มึงฟาดกู
มึงแน่ใจเปล่ากูเอง ฮะหูมันไม่ดี
พวกมึงนี่
มันก็ต้องช่วย
ยกเน่เน่เน่ยกหลบเลยเดี๋ยวกูฟังเอง
ของอย่างนี้ใครๆช่วยกันอีบ้า
นี่นี่มึงมึงอยากได้จริงเหรอ
ที่ถ่ายกูมาเล่นคณะนี้เพราะอะไร
เพราะอะไรแม่ชอบลูก
เจ้าหัวหน้า
เฮ้ยชาญคอนโวยที่เนี่ยกูให้มึงหมดแล้วมึงยังไม่พออีกเหรอมึงยังจะเอาหัวหน้าอีกเหรอ
คุณนาย
พูดไปได้บอกกูได้ครับคนบอย
ทำไม
ที่ถ่ายกูได้กับพวกระนาด
กูเข้าใจผิดใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวฉันฟังเอง
คุณนายช่วยเลย
เฉยๆเดี๋ยวฟังเองฟังเสียงหัวใจเองพวกมึงเดี๋ยวไม่ได้เรื่องไม่เคยเรียนมา
คุณนายฟัง
ไม่ตื่นเต้น
อืมอืม นี่ก็ตอแหลมกันนะเราอ่ะ
เอา
นี่เสียงเรียกกูตลอดเลยนะกูเป็นคุณนายมึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยไปเข้าวิกกูไปทำอะไรเนี่ย
ไอ้ขา
ไอ้ยาย ไอ้เหี้ยวิกกู
กูหากระโปรงกูไม่เจอ
ผ้าเยอะแยะมึงเอาผ้าไปให้มัน
เอา
ไอ้ห่า
เออขอบขอบใจโอ้โหกำลังอายคน
เออ
มึงปิดทั้งลานเต้โอ้ถ้าลมนี่ฟูขนาดนี้มึงไปไถ่ออกซะเลยนะ
เฮ้ยช่วยเหลือเอาเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมาก่อน มาก่อน
คุณนายเป็นไงคะ โอ้ โอ้โห
เป็นไง
ตายยัง
จ้าจ้าจ้า
ไม่ตายไม่ตายยังไม่ตาย
โอ้คุณนายคุณนาย
เสียงหัวใจยังเต้นอยู่ปั๊มปั๊มเลยปั๊มปั๊มเดี๋ยวนี้เลยปั๊มเลยเดี๋ยวนี้ช่วยช่วยช่วยเลย
เดี๋ยวหนูปั๊มปั๊ม ปั๊มเลยปั๊ม ปั๊ม เดี๋ยวต้องปั๊ม เอา ลื่น
อย่าให้กูลื่นมั่งนะ
เดี๋ยว
ปรากฏว่าเจ้าแดนยังไม่ตายนะครับได้รับการช่วยเหลือขึ้นมา